สำหรับคลิปนี้นะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหลวงพ่อซั่วเก๋งเด้อมื้อนี้เออมื้อนี้เพิ่นได้เป็นเมนูอีหยังเนาะสันข้าวเช้าเนาะเอามื้อนี้เป็นเป็นเมนูตุ๋นหัววัวพุ่นแหล้วโอ้ยไปหาหัววัวมาทางไหนเนาะบัดนี้ไม่ออกไม่ส่วนก็บ่ได้ไปวัดไปว่านะครับ ผมเอาเพิ่นอยู่วัดป่าทั้งภูเขาเนี่ยเอออยู่มื้อนี้อยู่กับท่านจอมยุทธนะมื้อนี้เออเอาตุ๋นหัวงัวกับท่านจอมยุทธนะครับ ผมหลวงพ่อซั่วเก๋งหลังจากที่ละเว้นภารกิจที่ไปอัญเชิญพระชมชมพูทวีปนะครับอัญเชิญพระคัมภีร์อยู่ชมพูทวีปนะครับ ผมกับพระถังซัมจั๋งอะนะเออวันนี้บ่ได้ไปนะครับ ผมเออติดภารกิจอยู่กับข้าฝึกวิชานะครับ ผมข้าฝึกวิชากับท่านจอมยุทธอยู่อ้าวโอ้มื้อนี้ได้เป็นอ่าสูตรพิเศษพี่น้องเอออ่าเป็นเป็นเคล็ดลับสูตรพิเศษนะครับใส่ลงไปนะครับโอ้จอมยุทธจะขยันขันแข็งซะเหลือเกินนะครับ ผมเป่าไฟลงไปนะครับเอาซอยหอมซอยพริกลงไปนะพี่น้องเออเอากระเทียมลงไปนะครับ ผมเอาคลุกเข้าให้เขามันเข้ากันบาดที่นี้พ่อหัวงัวของเฮานะครับ ผมหัววัวของเรานะครับ ผมอ่าสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมโอ้ยใจดีตะนายพี่น้องเออว่าบาดที่นี่ก็ราดด้วยน้ำพริกนะครับ ผมอ้าวได้เวลานะครับ ผมโอ้ยหลวงพ่อซั่วเก๋งนะครับ ผมอ้าวจวดวาสนาเออจวดได้เที่ยวหลวงพ่อซั่วเก๋งนี่มักจวดเลยจับท่านจอนยุทธนี่เด้อเออต่างคนต่างคนดีต่างแบบบ่บ่ลืมกันว่าซั่นไปเออโอ้ยเพิ่มต้นมีการส้นจวกความพี่น้องตำจวกจวดเพิ่นว่าเออเอาซิมมังกรบุญโอ้ยบาดที่นี่เอาว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่มีหมู่กินนี่หลวงพ่อซั่วเก๋งนี่เราเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ ผมเราจริงแต่เด้เออหลวงพ่อวัดป่ากับพ่อปานนี้นะครับ ผมเอาบ่จวดอดีตนายนะครับ ผม